รู้เรื่องคำสาปของประธานาธิบดีสหรัฐไหมฮะ เคยสังเกตไหมครับว่าประธานาธิบดีสหรัฐที่ได้ถูกเลือกขึ้นมาในปีที่ลงท้ายด้วยศูนย์เนี่ยมักจะมีอันเป็นไปทุกคน เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ถูกกล่าวขานกันในหมู่ของอเมริกันชนเนี่ยมายาวนานมาก ว่ากันว่าคนที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มักจะได้ของแถมเป็นการถูกสาปด้วย โดยประธานาธิบดีคนไหนที่ได้รับตำแหน่งในขณะที่ปีนั้นเนี่ยหารด้วย 20 ลงตัวนะฮะจะต้องมีอันเป็นไปหมดทุกคนเลย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1840 1860 1880 แล้วก็เรื่อยๆมาเลยนะฮะ แล้วในปี 2020 นี้นะฮะก็จะเป็นปีที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ขึ้นมาด้วย รายการแค่เล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องราวคำสาปว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร แล้วมันจะจริงแท้แน่นอนแค่ไหน เอาเป็นว่าเรามารับฟังกันเลยครับผม จุดกำเนิดของคำสาปวัฏจักรมรณาของประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะ มันได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีชาวผิวขาวที่เป็นอเมริกันชนนะฮะ โลภอยากจะได้ดินแดนของอินเดียนแดงมา เอาจริงๆเขาก็อยากได้มาตลอดนั่นแหละ ตั้งแต่ที่ชาวสเปนเข้ามาบุกดินแดนนี้แหละ คือชาวอินเดียนแดงนะฮะว่ากันว่าเป็นผู้ที่ได้มาค้นพบทวีปอเมริกากว่า 15,000 ปีที่แล้วนู่น ซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากคนแถบเอเชียเนี่ยแหละ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาตั้งรกรากมีกินดีอยู่สุขอะไรที่เนี่ย จนกระทั่งการเข้ามาของคนผิวขาวฮะในช่วงยุคการล่าอาณานิคม แล้วก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะพวกคนผิวขาวเนี่ยก็มักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีไปกว่าคนอื่นเลย พวกคนที่มีผิวสีอื่นก็คือคนที่ป่าเถื่อนไร้อารยธรรม แล้วคนผิวขาวก็มักจะใช้ข้ออ้างนี้นะฮะในการไปยึดพื้นที่ต่างๆทำให้ช่วงนั้นนะฮะชาวพื้นเมืองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก ไม่ว่าจะโรคภัยไข้เจ็บที่นางอุตส่าห์หอบมาจากยุโรปบ้าง หรือว่าข้ออ้างเรื่องพระเจ้าอะไรของยุโรป ก็ทำให้ประชากรอินเดียนแดงนะฮะลดฮวบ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 เลย ต่อมานะครับพอสหรัฐเนี่ยได้เริ่มตั้งต้นตนเองขึ้นเป็นประเทศขึ้นเนี่ยก็ได้มีการทำสนธิสัญญาในวงเล็บแกมบังคับกับพวกชนเผ่าพื้นเมืองเหล่านี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีแต่พวกข้อสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบแล้วก็ไม่เป็นธรรมเลย แต่คนอินเดียนแดงเหล่านี้นะครับก็ต้องยอมทำตอนแรกๆนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกจัดแจงแยกที่ก็คือคนขาวก็อยู่ส่วนคนขาว อินเดียนแดงก็อยู่ส่วนอินเดียนแดงทั้งคู่เนี่ยจะไม่ลุกลามที่ซึ่งกันและกัน แต่ก็ไม่วายฮะมันก็มาถึงยุคที่บูมของการขุดทองฮะเมื่อชาวยุโรปนะฮะรู้ว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าทองคำอยู่มากมาย ก็แห่กันมาทำเหมืองทอง เจาะตรงนั้นบ้างขุดตรงนู้นบ้าง จนในที่สุดนะครับมันก็ลามเข้าไปในอาณาเขตของพวกอินเดียนแดง ยังไม่พอฮะทั้งๆที่คนขาวเนี่ยกดหัวอินเดียนแดงจนโงหัวไม่ขึ้นและแต่เมื่อความโลภในเขาครอบงำไอ้พวกคนขาวนะครับก็เลยต้องทำการกระเถิบเข้าไปอีกกระเถิบเข้าไปอีกจนกระทั่งไปลุกล้ำดินแดนของแถบอินเดียนแดงแบบหน้าด้านๆเลย แน่นอนนะว่าอินเดียนแดงเนี่ยก็ต้องไม่ยอมสิ แรกๆนะครับก็เป็นการเจรจาระหว่างคนขาวกับอินเดียนแดงเนี่ยเพื่อจะเป็นการต่อรองซื้อขายพื้นที่ แต่สิ่งที่คนขาวต้องเจอนะฮะก็คือคนอินเดียนแดงเนี่ยได้หยิบฝุ่นขึ้นมาเทลงบนพื้นดินแล้วก็บอกว่า แม้แต่ฝุ่นสักเม็ดบนพื้นดินแห่งนี้เนี่ยเราก็จะไม่ขายให้แก่พวกท่าน เพราะเรารู้ว่าความกระหายของคนขาวน่ะมันไม่จบไม่สิ้น พอตอบกลับมาแบบนี้ไอ้คนขาวก็หน้าชา เขาก็เลยคิดวิธีใหม่ๆขึ้นมาฮะ ก็ส่งคนเข้าไปกลุ่มหนึ่งแล้วก็ทำทีไปตีสนิทกับพวกอินเดียนแดง บอกว่าเนี่ยนะเราเป็นพวกคนขาวจิตใจดี เราจะมาช่วยพวกท่านพยายามเจรจาต่อรองกับคนขาวกลุ่มอื่นๆไม่ให้พวกเขาเนี่ยบุกเข้ามาได้ แต่ที่ไหนได้ฮะไอ้พวกนี้เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บก็ไม่ทำอะไรเลย นำซ้ำยังมาเป็นไส้ศึก spy แอบมาสืบดูเนื้อที่แห่งนี้อีก ก่อนที่พวกเขานะครับจะพบว่าที่ที่อินเดียนแดงพวกนี้ครอบครองอยู่เนี่ยมันมีทองอยู่เยอะมาก แล้วก็เอาเรื่องนี้เนี่ยกลับไปบอกกับคนขาวที่อยู่อีกฟากหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับพวกเขาได้คิดแผนการในการมายึดพื้นที่ โดยใช้แผนกลลวงสุราฮะ ทางฝั่งคนขาวนะครับก็ได้นำเหล้าวิสกี้เนี่ยเข้าไปมอบให้แก่หัวหน้าเผ่าต่างๆ ซึ่งก็มีหัวหน้าเผ่าจำนวนไม่น้อยนะฮะหลงกล พอเหล้าเข้าปากปุ๊บก็เมาแอเมาแอปุ๊บใจมันก็สั่นสิ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จนในที่สุดนะก็ยกดินแดนให้กับคนขาวอย่างมากมาย ฝ่ายของคนขาวนะครับก็สามารถแบบเก็บดินแดนของอินเดียนแดงไว้ในคอลเลกชันเยอะเลย <laughs> เสียตังค์ตอนแรกไม่ขายทำปากดี เอาเหล้าตบปากเขาหน่อยล่ะ เป็นไงหงอยเลย ข่าวที่พื้นที่ของชาวอินเดียนแดงนะฮะถูกคุกคามมันก็ได้แพร่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงหูของเทคุมเซ่คือเป็นหัวหน้าเผ่าอินเดียนแดงที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งที่สุดในขณะนั้นนะฮะ พอบักเทคุมเซ่ได้ยินดังนั้นก็แบบจะมากไปแล้วคนขาวที่ที่ไปบุกยึดนั่นนะมันเป็นหลุมฝังศพของบรรพชนพวกข้าด้วยนะ เขาก็เลยได้ทำการบุกไปคุยกับผู้ว่าการรัฐอินเดียนา ซึ่งในขณะนั้นฮะก็คือนายวิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสัน ที่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ดำเนินนโยบายการเข้ามายึดครองพื้นที่ของพวกอินเดียนแดงแบบไม่ชอบธรรมนะฮะ ซึ่งแน่นอนฮะว่าการเจรจาของบักเทคุมเซ่กับวิลเลียมเนี่ยก็ต้องจบลงแบบไม่งาม บักวิลเลียมนะครับก็ปฏิเสธที่จะคืนดินแดนให้แก่พวกอินเดียนแดงก็เลยทำให้เกิดการ fight ขึ้นมาในที่สุดฮะก็กินเวลาอยู่ไม่นานมากนะฮะก็คิดดูอินเดียนแดงมีอาวุธอะไรบ้างหอกธนู อีกฝั่งนึงเนี่ยเขาถือปืนมาจะสู้ได้เลย ปีเดียวเท่านั้นเองแหละฮะกองทัพของบักวิลเลียมนะครับก็ได้เข้าโจมตีที่มั่นสุดท้ายของบักเทคุมเซ่จนแตกพ่ายกระจุยกระจายไปในที่สุด เทคุมเซ่หัวหน้าเผ่านะฮะก็ถูกยิงโดยปืนไรเฟิลในสงครามรบครั้งนั้น ก็ทำให้ชัยชนะครั้งนี้เนี่ยตกอยู่กับมือของวิลเลียม ซึ่งผลงานจากการนำทัพรบอินเดียนแดงครั้งนี้นะก็เลยผลักดันให้บักวิลเลียมเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 9 ในที่สุด ศพของเทคุมเซ่นะฮะก็ได้ถูกนำไปฝังในสถานที่ที่ว่ากันว่าเป็นความลับสูงสุดของพวกอินเดียนแดงนะฮะแต่ทว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นฮะ ย้อนกลับไปตอนก่อนที่เทคุมเซ่จะออกรบเนี่ยหัวหน้าเผ่าอินเดียนแดงผู้นี้เนี่ยก็ได้มีจิตใจที่แบบโกรธเคียดแค้นบักวิลเลียมไปแล้วก็เลยได้เริ่มทำพิธีสาปแช่งบักวิลเลียมฮะพร้อมกับประธานาธิบดีสหรัฐคนอื่นๆด้วยให้มีอันเป็นไปไปตราบนานเท่านานเลย และหลังจากนั้นนะฮะคำสาปเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นคือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทุกคนนะที่ได้รับการเลือกตั้งขึ้นมาในปีที่หารด้วย20ลงตัวเนี่ย ก็จะต้องตายระหว่างดำรงตำแหน่งทุกคน ก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะฮะถ้าหากใครชอบประวัติศาสตร์เรื่องราวแปลกๆที่ไม่ค่อยได้สอนกันในห้องเรียนแบบนี้แล้วก็สามารถกดติดตามช่องของเราได้นะฮะและถ้าอยากสนับสนุนแอดเนี่ยก็แค่ช่วยซื้อสติกเกอร์ไลน์หน่อยเท่านั้นเองนะฮะอ่ะเรามาต่อกัน คำสาปนี้นะครับก็ได้เริ่มส่งผลขึ้นมาเริ่มจากประธานาธิบดีคนแรกก่อนเลยนะกันนะฮะ วิลเลียมแฮร์ริสันคนเดียวกับที่ไปแย่งดินแดนของเขามานั่นแหละฮะอันนี้จะเรียกว่าเพราะคำสาปหรือเพราะกรรมมันตามทันดีคือหลังจากที่เขาได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วนะฮะท่านประธานาธิบดีวิลเลียมเนี่ยก็ได้ออกมาพูดต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก วันนั้นนะครับว่ากันว่าเป็นวันที่อากาศหนาวเหน็บในระหว่างที่ท่านได้พูดอยู่เนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นคือฟ้าฝนเนี่ยมันได้มืดมัวขึ้นมาอย่างทันตาจากนั้นก็เกิดฝนหาลงมาอย่างหนักมากทำให้ตัวของท่านประธานาธิบดีเนี่ยเปียกไปทั้งตัวเลย แต่ถึงแม้ว่าอากาศจะเยือกเย็นขนาดไหนนะฮะก็ไม่สามารถทำลายความตั้งใจของเขาได้ ประธานาธิบดีก็ยืนพูดต่อไปเสียจนในที่สุดก็ผ่านไปกว่า1ชั่วโมง40นาทีแล้ว ว่ากันว่าหลังจากการพูดครั้งนั้นเองนะครับท่านประธานเนี่ยก็ได้ล้มป่วยลงทันทีทันใดเลยแล้วก็32วันหลังจากนั้นท่านก็ได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปอดบวม บางข่าวก็บอกว่าเป็นโรคไทฟอยด์เสียชีวิตนะฮะ คนที่2นะฮะก็คือประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นที่โด่งดังกับเหตุการณ์ที่คาดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีแล้วนะก็คือในปี 1860 นะฮะอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยเขาก็ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนที่ 16 ของสหรัฐอเมริกาซึ่งก็ได้ทำเรื่องต่างๆมากมายให้ชาวโลกได้จดจำนะฮะเช่นการนำประเทศเนี่ยผ่านฝ่าสงครามกลางเมืองการเลิกทาสแล้วก็การสร้างความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลกลางฮะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเนี่ยจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะครับ ในเดือนเมษายนปี 1865 เนี่ย ท่านประธานาธิบดีนะครับก็ได้ไปดูละครที่โรงละครฟอร์ด และที่นั่นเองฮะก็จะเป็นการชมละครครั้งสุดท้ายของเขา ขณะที่อยู่ที่โรงละครนะครับอับราฮัมลินคอล์นเนี่ยถูกชายคนหนึ่งที่ต่อต้านการบริหารของเขาเนี่ยลอบสังหารโดยการยิงเปรี้ยงเข้าไปและลินคอล์นก็ได้เสียชีวิตในวันต่อมาฮะซึ่งการลอบสังหารครั้งนี้นะฮะถือว่าเป็นการลอบสังหารประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครั้งแรกและมันก็จะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย มีเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจนิดหน่อยนะฮะก็คือ12 วันหลังจากการลอบสังหารเนี่ยทางทหารสหรัฐนะฮะก็ได้ตามสะกดรอยนักฆ่าคนนี้ไป โดยทางการนะฮะได้สั่งว่าให้จับคนนี้มาแบบเป็นๆ แต่พอเจอตัวเข้าครับเขาก็ถูกยิงตายก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่ถูกปิดอยู่อีกหรือเปล่า ต่อมาก็ในปี 1880 ฮะ เจมส์ กอร์ฟิลด์เขาได้ถูกรับเลือกเป็นประธานาธิบดีคนที่ 20 ของสหรัฐอเมริกา ครั้งนี้นะครับท่านประธานาธิบดีเนี่ยก็เตรียมออกจากวอชิงตันโดยรถไฟเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยือนวิทยาลัยแห่งหนึ่งนี่แหละแต่ว่าในขณะที่ท่านประธานกำลังรอรถไฟอยู่นะฮะก็มีชายผู้หนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาที่ข้างหลังของท่าน หลังจากนั้นก็จัดการฝังลูกตะกั่วลงที่หลังของท่าน2นัดปุกปักพร้อมกับตะโกนว่าอาเธอร์ได้เป็นประธานาธิบดีแล้ว ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะฮะว่าอาเธอร์เนี่ยเป็นใครจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังงงๆกันอยู่ว่าไอ้ชายคนนี้เนี่ยเขาบ้าไปหรือเปล่า แต่ถึงแม้ว่าชายคนนี้เนี่ยจะถูกมองว่าวิกลจริตไม่สมประกอบยังไงก็ตามนะฮะเขาก็ถูกจับกุมแล้วก็แขวนคอซี่แหงไปส่วนท่านประธานาธิบดีหลังจากที่ถูกยิงนะฮะก็ได้ถูกนำตัวเข้าไปที่โรงพยาบาลแล้วก็นอนเป็นผักอยู่2เดือนจนกระทั่งทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ตายไปในที่สุด คนต่อมาฮะก็คือประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีย์คนนี้นะครับก็เป็นประธานาธิบดีถึง2สมัยเลยทีเดียวสมัยแรกนะครับไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไม่ตรงปีที่แบบต้องคำสาปไง แต่พอมาถึงสมัยที่2เนี่ยมันก็ดันไปครบรอบไป20ปีนี้พอดีก็เลยฉลองด้วยการถูกโดนยิงแบบระยะเผาขนอีกแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องราวประธานาธิบดีนะฮะก็ได้ดำเนินมาอย่างนี้ตลอดโดนยิงบ้างป่วยตายบ้าง จนกระทั่งมาถึงการลอบสังหารประธานาธิบดี JFK นะฮะคนนี้เนี่ยเด็ดว่ากันว่าโดนถึง2คำสาปเลยทีเดียว คือเป็นท่านประธานาธิบดีที่ตระกูลของเขาเองเนี่ยก็ว่ากันว่ามีคำสาปอยู่แล้วนะ แล้วก็ยังมาโดนคำสาปอีก20ปีนี้เข้าไปอีก หนำซ้ำชีวิตของท่าน JFK นะก็ยังมีเรื่องราวฉาวโฉ่กับดาราสาวอะไรเยอะแยะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังจะมาทำเรื่องแบบเจาะลึกกันเลยแล้วกันใครสนใจเม้น แต่หลังจากนั้นนะครับก็ว่ากันว่าคำสาปเนี่ยก็เริ่มเสื่อมถอยลงละแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่เป็นประธานาธิบดีจะไม่ซวยเลยนะฮะก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นประธานาธิบดีเรแกนนะฮะที่ถูกยิงจนปอดทะลุเลยแต่ก็โชคดีที่ว่าท่านถูกนำส่งตัวเข้าโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วแล้วก็รอดชีวิตกลับมาได้ฮะ และอีกคนที่ถูกเลือกมาในปี 2000 เนี่ยก็คือจอร์จ W. บุชคนนี้เนี่ยก็โดนลอบสังหารไปถึง2ครั้งเหมือนกันคือโดนยิงลอบสังหารแล้วก็โดนเขวี้ยงระเบิดใส่แต่ท่านก็คงดวงแข็งฮะรอดมาได้ ว่ากันว่ามันเป็นผลจากการที่คำสาปนะฮะได้เสื่อมลงตั้งแต่ครั้งที่เรแกนเนี่ยโดนยิงปอดทะลุละ พอโดนยิงปอดทะลุไม่ตายรักษาหายเนี่ยก็เลยทำให้คำสาปนั้นเนี่ยค่อยๆได้คลายความขลังของมันลงแล้วก็เสื่อมลงอย่างช้าๆซึ่งในวันที่3พฤศจิกายนปี 2020 นี้นะฮะก็จะเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวงรอบครบ 20 ปีอีกแล้ว รอบนี้เนี่ยเราจะได้มาเห็นกันว่าคำสาปนี้มันจะเป็นเพียงแค่ความบังเอิญหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือว่ามันได้เสื่อมไปหมดแล้วก็มารอกันดูนะฮะแล้วเพื่อนๆคิดว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปนี่จะเป็นใครก็เม้นมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมใครที่มี fan art น่ารักเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจ Facebook FNDiary เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย